คุณเคยสงสัยไหม ทำไมบางคนรู้เรื่องการเงินมาก แต่ชีวิตกลับไม่มั่นคง หรือทำไมบางคนไม่ได้เก่งกว่าเรา แต่กลับมีอิสระทางการเงินเร็วกว่ามาก เพราะความจริงคือ ความสำเร็จทางการเงินไม่ได้วัดด้วย ไอ คิว แต่ด้วยจิตวิทยาที่คุณมีต่อเงิน นี่คือสิ่งที่ MorganHousel พยายามบอกเราผ่านหนังสือ The Psychology of Money และวันนี้ Book Warrior จะพาคุณถอดรหัส วิธีคิดของคนที่เข้าใจเงินอย่างแท้จริง สวัสดีครับ ผมมาจากช่อง Book Warrior ใช้ความรู้เป็นอาวุธชีวิต ที่นี่เราจะพาคุณใช้พลังของหนังสือ เพื่อเข้าใจโลก เข้าใจเงิน และเข้าใจตัวเองให้ลึกขึ้นทุกวัน วันนี้ผมจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในหนังสือที่ทรงพลังที่สุดในโลกการเงินและจิตวิทยา หนังสือที่เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงินของผู้คนนับล้านทั่วโลก นั่นคือ The Psychology of Money หรือในชื่อไทยว่า จิตวิทยาว่าด้วยเงิน ผลงานของนักเขียนชื่อดัง MorganHousel มอร์แกนไม่ได้เขียนจากมุมของนักการเงินผู้ร่ำรวย แต่เขาเขียนในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ที่ตั้งคำถามว่าทำไมบางคนมีเงินมากมาย แต่ยังรู้สึกไม่มีความสุข ทำไมบางคนหาได้น้อยกว่า แต่กลับมีชีวิตที่สงบกว่า และจริงๆ แล้ว ความมั่งคั่งคืออะไรกันแน่ หนังสือเล่มนี้สำคัญมาก เพราะมันไม่ได้สอนเทคนิคลงทุน แต่มันสอนให้เราเข้าใจพฤติกรรมของตัวเอง เพราะศัตรูที่แท้จริงของความมั่งคั่ง ไม่ใช่เศรษฐกิจหรืออัตราดอกเบี้ย แต่มันคืออารมณ์ ความกลัว และความโลภในใจเราเอง และในคลิปนี้ผมจะพาคุณไปทีละบท เพื่อถอดแนวคิดและบทเรียนลึกซึ้งจากหนังสือเล่มนี้ให้เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริง เพราะสุดท้ายนักรบผู้ชาญฉลาดไม่ได้ต่อสู้ด้วยกำลัง แต่ต่อสู้ด้วยความเข้าใจ ตอนที่หนึ่งไม่มีใครบ้าทางการเงิน แต่ทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง ในโลกของการเงินมีคำพูดหนึ่งที่ฟังดูง่ายแต่ลึกซึ้งมาก ไม่มีใครบ้าทางการเงิน แต่ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองเสมอ MorganHousel เริ่มต้นหนังสือด้วยประโยคนี้ เพื่อเตือนให้เรารู้ว่า เวลาคุณเห็นใครทำอะไรที่ดูผิดพลาดทางการเงิน เช่น ลงทุนแบบไม่มีเหตุผล เก็บเงินไม่อยู่ หรือใช้เงินเกินตัว แท้จริงแล้ว เขาไม่ได้โง่หรือบ้า เขาแค่มีประสบการณ์ชีวิตที่ต่างจากคุณเท่านั้น
ลองคิดดู ถ้าคุณเกิดในครอบครัวที่พ่อแม่ล้มละลายตอนวิกฤตปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด คุณจะมองการลงทุนว่าอันตรายและน่ากลัว แต่ถ้าคุณเกิดในช่วงเศรษฐกิจเฟื่องฟู เห็นหุ้นขึ้นต่อเนื่องทุกปีตั้งแต่วัยรุ่น คุณจะมองว่าการไม่ลงทุนคือความเสี่ยง นี่คือสิ่งที่มอร์แกนเรียกว่า ประวัติส่วนตัวทางการเงิน ทุกคนมีอดีตที่หล่อหลอมความเชื่อ ความกลัว และพฤติกรรมเรื่องเงินของตัวเอง และไม่มีใครสามารถใช้มาตรฐานของตัวเอง ไปตัดสินคนอื่นได้ ในทางจิตวิทยา สมองของเรามักจะตีความความจริงผ่านเลนส์ของประสบการณ์ คนที่เคยถูกหลอกลงทุนอาจไม่กล้าเสี่ยงอีกเลย คนที่เคยได้กำไรใหญ่จากหุ้นตัวหนึ่งอาจกลายเป็นคนมั่นใจเกินเหตุ ทุกคนจึงมีเหตุผลในแบบของตัวเอง แม้จากมุมของคนอื่นมันจะดูไม่มีเหตุผลเลยก็ตาม มอร์แกนยกตัวอย่างชายสองคน คือโรนัลด์ รีด ภารโรงธรรมดาในอเมริกา เขาใช้ชีวิตเรียบง่าย เก็บเงินจากงานประจำ ซื้อหุ้นพื้นฐานดีเล็กน้อยและถือไว้ยาว ไม่มีใครรู้เลยว่าเขามีทรัพย์สินกว่า แปด ล้านเหรียญตอนเสียชีวิต ส่วนอีกคนคือริชาร์ด ฟูสโคน ผู้บริหารการเงินระดับสูงในวอลล์สตรีท เขาใช้ชีวิตหรูหราเต็มที่ ซื้อบ้านใหญ่ ลงทุนเกินตัวจนล้มละลายหลังวิกฤต สองพันแปด โรนัลด์ไม่ได้เรียนการเงิน แต่เขามีจิตวิทยาที่ถูกต้อง เข้าใจความอดทนและความพอเพียง ในขณะที่ริชาร์ดมีความรู้ระดับสูง แต่พ่ายแพ้ต่ออารมณ์และความโลภ สิ่งนี้ทำให้มอร์แกนสรุปบทเรียนสำคัญว่า การรู้เรื่องเงินมากไม่ได้แปลว่าจะจัดการเงินได้ดี เพราะสิ่งที่ควบคุมอนาคตทางการเงินของเราไม่ใช่ทฤษฎี แต่คือพฤติกรรมที่เราทำซ้ำทุกวัน เขายังบอกอีกว่า คนทั่วไปมักชอบตัดสินการกระทำทางการเงินของคนอื่น แต่ลืมไปว่าจุดเริ่มต้นของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนกลัวความเสี่ยงเพราะเคยเจ็บหนัก บางคนยอมรับความเสี่ยงเพราะไม่เคยเจ็บเลย ดังนั้นความเข้าใจคนอื่นจึงสำคัญพอๆกับการเข้าใจเงิน อีกหนึ่งแนวคิดที่น่าสนใจคือ มอร์แกนมองว่าโลกการเงินไม่เหมือนคณิตศาสตร์ มันไม่ได้มีคำตอบเดียวที่ถูกต้อง เพราะเงินเกี่ยวข้องกับอารมณ์ของคนมากกว่าตัวเลขในสมการ สิ่งที่สมเหตุสมผลสำหรับคุณอาจไม่สมเหตุสมผลสำหรับคนอื่น และสิ่งที่ดูบ้าสำหรับบางคนอาจเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตของอีกคนก็ได้ ตัวอย่างง่ายๆ เช่นการเก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์ นักลงทุนบางคนบอกว่านั่นคือโง่ เพราะผลตอบแทนต่ำ แต่สำหรับคนที่เคยเจอเหตุฉุกเฉินโดยไม่มีเงินสำรอง การมีเงินสดเก็บไว้มากๆ นั่นคือความสบายใจและอิสระทางจิตใจ มันคือการซื้อความปลอดภัย ซึ่งประเมินค่าไม่ได้ บทเรียนสำคัญของบทนี้คือ อย่าตัดสินพฤติกรรมทางการเงินของใครจากมุมมองของคุณ เพราะทุกคนเล่นเกมที่ต่างกัน บางคนเล่นเกมระยะสั้น บางคนเล่นเกมระยะยาว บางคนต้องการแค่ความมั่นคง บางคนต้องการความเติบโต ไม่มีคำตอบเดียวที่ถูกสำหรับทุกคน สิ่งที่คุณควรทำคือเข้าใจว่าเกมของคุณคืออะไร รู้ว่าคุณต้องการอะไรจากเงิน ความมั่นคง อิสระหรือโอกาส แล้วค่อยสร้างกฎของตัวเองขึ้นมา เพราะเมื่อคุณเข้าใจเกมของตัวเอง คุณจะไม่เปรียบเทียบกับคนอื่นอีกต่อไป ตอนที่ สอง การรวยกับการรักษาความรวยคือคนละเกมกัน หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตไล่ตามความรวย แต่ลืมไปว่าการรวยขึ้นกับการอยู่รวยมันไม่เหมือนกันเลย MorganHousel พูดไว้ชัดเจนมากว่า การรวยต้องใช้ความกล้า แต่การรักษาความรวยต้องใช้ความกลัว ตอนที่คุณเริ่มต้นสร้างเงิน คุณต้องเชื่อมั่นในโอกาส ต้องกล้าเสี่ยง ต้องเชื่อว่ามันจะดีขึ้น แต่เมื่อคุณเริ่มมีเงินมากขึ้น สิ่งที่สำคัญกลับไม่ใช่การเสี่ยงอีกต่อไป แต่มันคือการไม่ทำให้ทุกอย่างพัง ความรวยเท่ากับผลลัพธ์ของการเสี่ยงอย่างมีระบบ คนที่รวยส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากโชค แต่จากการลงมือเสี่ยงในจังหวะที่คำนวณไว้ พวกเขากล้าลงมือในตอนที่คนอื่นกลัว และยอมรับความไม่แน่นอนระยะสั้น เพราะพวกเขาเห็นภาพระยะยาว แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือ สิ่งที่ทำให้คุณรวย มักจะไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้คุณรักษาความรวยได้ ตัวอย่างเช่น นักลงทุนที่สร้างพอร์ตมหาศาลจากการซื้อหุ้นเสี่ยงตอนราคาตก มักจะสูญเสียทุกอย่าง ถ้ายังใช้แนวคิดเสี่ยงเท่าเดิม ตอนที่ตัวเองมีเงินมากแล้ว เพราะเมื่อคุณมีมากขึ้น สิ่งที่คุณมีให้เสียก็เยอะขึ้น ความประมาทจึงแพงกว่าที่เคยเป็น การรักษาความรวยเท่ากับผลลัพธ์ของความกลัวที่มีเหตุผล มอร์แกนบอกว่า คนที่อยู่รวยได้ คือคนที่รู้จักกลัวอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่กลัวจนไม่กล้าทำอะไร แต่คือกลัวพอที่จะเคารพความไม่แน่นอนของโลก สิ่งที่ทำให้คนล้มละลาย ไม่ใช่ความไม่รู้ แต่มักจะเป็นความมั่นใจเกินไป เขายกตัวอย่างของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่แม้จะเป็นมหาเศรษฐีอันดับต้นของโลก แต่เขาก็ยังถือเงินสดสำรองไว้เสมอ เขาไม่ได้มองว่าเงินสดคือของไร้ค่า แต่คือเครื่องป้องกันความผิดพลาด เพราะเขารู้ดีว่าโลกการเงินไม่มีอะไรแน่นอนเลย
นักรบแห่งการเงินต้องกล้าตอนเริ่มและต้องระวังตอนสำเร็จ มอร์แกนเปรียบการเงินเหมือนสงคราม ตอนเริ่มรบ คุณต้องกล้า ต้องมีวิสัยทัศน์ แต่เมื่อได้ชัยชนะแล้ว คุณต้องมีวินัยในการรักษาฐานที่มั่น หลายคนแพ้หลังจากชนะเพราะคิดว่าตัวเองจะไม่มีวันพลาดอีก เขาเรียกสิ่งนี้ว่า illusion of control ภาพลวงของการควบคุมได้ทุกอย่าง พอเริ่มมั่นใจเกินไป ก็เริ่มเสี่ยงเกินจำเป็น และสุดท้ายกลับไปอยู่จุดเริ่มต้น เกล็ดลับของการรักษาความมั่งคั่ง มอร์แกนสรุปไว้ สาม ข้อที่สั้นแต่ทรงพลังมาก Save like a pessimist. Invest like an optimist. ลงทุนด้วยความเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่เก็บเงินด้วยความเข้าใจว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่าคิดว่าความสำเร็จในอดีตคือสูตรของอนาคต สิ่งที่ใช้ได้เมื่อวานอาจใช้ไม่ได้วันนี้ โลกเปลี่ยนเร็วกว่าอีโก้ของเราเสมอ อยู่รอดให้ได้นานที่สุด ในการเงินไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดที่ชนะ แต่คือคนที่อยู่ในเกมได้ยาวที่สุด เพราะเมื่อคุณอยู่ในเกมนานพอ โอกาสจะกลับมาหาคุณเองเสมอ ตัวอย่างจริงจากโลกการเงิน ในปี สองพันแปด หลายคนสูญเสียทุกอย่าง เพราะไม่รู้จักพอ นักลงทุนที่เคยชนะมาหลายปี เริ่มเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆ แต่มีบางคนที่อยู่รอดได้ เพราะพวกเขาถอยเมื่อถึงจุดที่ไม่แน่ใจ พวกเขายอมรับว่าเราไม่รู้ และนั่นเองคือจุดแข็งที่สุด มอร์แกนยกตัวอย่างคำพูดของจิมคอลลินส์จากหนังสือ Good to Great ว่า สิ่งที่ทำให้บริษัทดีเยี่ยมอยู่ได้ ไม่ใช่ความกล้าหาญแต่มันคือความระมัดระวังในเวลาที่ทุกคนประมาท บทเรียนจากตอนนี้ สิ่งที่เราเรียนรู้จากบทนี้ไม่ใช่เพียงวิธีรวย แต่คือทัศนคติของคนที่อยู่รวยได้ ตอนที่คุณเริ่มต้น คุณต้องมีความกล้า ตอนที่คุณประสบความสำเร็จ คุณต้องมีความถ่อมตัว จิตวิทยาที่แท้จริงของเงินคือการควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ไม่ใช่การควบคุมตลาด ไม่ใช่การชนะใคร แต่คือการไม่ให้ความโลภ ความกลัว และความมั่นใจเกินเหตุ มาพังสิ่งที่คุณสร้างด้วยมือของตัวเอง
ตอนที่ สาม ทำไมคนที่มีมากแล้วยังรู้สึกไม่พอ คุณเคยสงสัยไหม ทำไมบางคนมีเงินมากมายอยู่แล้ว แต่กลับยังรู้สึกไม่พอ
นี่คือหนึ่งในความจริงที่ขมขื่นที่สุดของมนุษย์ เราไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยจำนวนเงินที่มี แต่ด้วยการเปรียบเทียบกับคนอื่น MorganHousel เล่าเรื่องของราจัต กุปตา อดีต ซี อี โอ ของบริษัทแมคคินซี่ เขาเติบโตจากความยากจน จนขึ้นมาสู่จุดสูงสุดของโลกธุรกิจ มีชื่อเสียง ได้รับการเคารพ และมีทรัพย์สินหลายร้อยล้านดอลลาร์ แต่วันหนึ่ง เขากลับตัดสินใจเล่นหุ้นวงใน เพื่อหากำไรเพิ่มอีกเพียงไม่กี่ล้าน ทั้งที่เขาไม่จำเป็นต้องทำเลย ผลลัพธ์คือเขาถูกจับและเสียทุกอย่าง ชื่อเสียง ชีวิต ครอบครัว และอิสรภาพ มอร์แกนสรุปเหตุผลไว้สั้นๆ แต่เจ็บลึกว่า เขาไม่ได้ทำเพราะอยากรวยขึ้น เขาทำเพราะอยากรวยกว่าคนอื่น ความจริงของคำว่าไม่พอ มนุษย์มีธรรมชาติที่ไม่หยุดนิ่ง ทันทีที่เราได้สิ่งที่อยากได้ สมองจะปรับมาตรฐานความสุขใหม่ทันที วันนี้คุณอาจฝันอยากมีเงินเดือน ห้าหมื่น บาท แต่เมื่อถึงวันนั้น คุณจะเริ่มอยากได้ หนึ่งแสน และเมื่อได้ หนึ่งแสน คุณจะอยากได้มากกว่าคนที่มี หนึ่งแสน ความพอใจไม่เคยเกิดจากจำนวน แต่เกิดจากการเปรียบเทียบกับคนอื่น นั่นคือเหตุผลที่ทำไมหลายคนทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ แต่กลับรู้สึกเหนื่อยมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะพวกเขากำลังเล่นเกมที่ไม่มีวันชนะ เกมของการเปรียบเทียบกับคนอื่นที่มากกว่าเสมอ ความพอในเรื่องเงินไม่มีตัวเลขตายตัว มอร์แกนบอกว่า ไม่มีใครบอกได้ว่าความพอคือเท่าไหร่ เพราะมันไม่ใช่เรื่องของจำนวนเงิน แต่คือเรื่องของมุมมอง เขาเล่าเรื่องของกรณีนักลงทุนชื่อดังบางคน ที่มีทรัพย์สินเป็นพันล้าน แต่ยังรู้สึกว่าตัวเองช้ากว่าคนอื่น พวกเขาวัดคุณค่าของตัวเองจากบันไดที่ไม่มีวันสุด ในขณะที่อีกคน อย่างโรนัลด์ รีด ภารโรงในตอนที่หนึ่ง ใช้ชีวิตเรียบง่าย เก็บออมอย่างมีวินัย ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีทรัพย์สินหรูหรา แต่เขามีความสงบใจและอิสระจากการเปรียบเทียบ นั่นต่างหากคือความรวยที่แท้จริง จุดอันตรายของคำว่า อีกนิดเดียว หลายคนคิดว่าขออีกนิดเดียวก็พอ แต่มอร์แกนเตือนว่านั่นคือกับดักที่อันตรายที่สุด เพราะอีกนิดเดียวไม่มีที่สิ้นสุด คุณอาจเริ่มจากอยากได้เงินพอเก็บไว้ใช้ จากนั้นอยากได้รถ อยากได้บ้าน จากนั้นอยากได้ชื่อเสียง อยากได้การยอมรับ และสุดท้ายคืออยากเหนือกว่าใครสักคน ปัญหาคือเกมนี้ไม่มีเส้นชัย เพราะไม่ว่าคุณจะอยู่ระดับไหนในโลกนี้ จะมีใครบางคนอยู่สูงกว่าเสมอ การเปรียบเทียบคือการขโมยความสุขของตัวเองโดยสมัครใจ กฎของนักรบทางการเงิน รู้ว่าพอ คืออะไร ในฐานะนักรบ Book Warrior คุณต้องรู้ว่าชัยชนะที่แท้จริงในเกมการเงิน ไม่ใช่การสะสมตัวเลขมากที่สุด แต่คือการมีอิสรภาพทางใจมากที่สุด มอร์แกนสรุปไว้แบบเฉียบคมว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือความที่คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับใครอีกต่อไป ความพอจึงไม่ใช่การหยุดโต แต่คือการหยุดวัดตัวเองด้วยบันไดของคนอื่น เพราะทันทีที่คุณทำได้ คุณจะไม่รู้สึกขาดอีกเลย วิธีฝึกความพอที่ใช้ได้จริง นิยามคำว่าพอของตัวเองให้ชัด ไม่ใช่พอแบบยอมแพ้ แต่พอเพราะรู้ว่ามากกว่านี้ไม่เพิ่มคุณค่าให้ชีวิตอีกแล้ว เปลี่ยนการเปรียบเทียบจากกับคนอื่น ไปเป็นกับตัวเองเมื่อวาน ถ้าคุณพัฒนาแม้แต่เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อวัน นั่นคือชัยชนะที่ไม่มีใครแย่งคุณได้ วัดสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ เวลา สุขภาพ ความสงบ ความสัมพันธ์ สิ่งเหล่านี้คือทรัพย์สินแท้จริง ที่คนรวยที่สุดบางคนยังขาด บทเรียนจากตอนนี้ Never enough ไม่ได้สอนให้เราหยุดเติบโต แต่มันเตือนให้เรารู้เท่าทันความโลภที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะถ้าคุณไม่รู้ว่าเท่าไหร่ถึงจะพอ ต่อให้คุณได้มากแค่ไหน คุณก็ยังรู้สึกขาดอยู่ดี คนที่เข้าใจคำว่าพอ คือคนที่ชนะเกมชีวิตไปแล้วครึ่งหนึ่ง ตอนที่ สี่ พลังของการสะสมที่มนุษย์มองข้าม MorganHousel บอกว่า ความมั่งคั่งส่วนใหญ่ในโลกนี้ไม่ได้เกิดจากความอัจฉริยะ แต่มาจากการอยู่ในเกมให้นานพอ เพื่อให้พลังของการสะสมทำงาน เรามักมองคนรวยแล้วคิดว่า เขาคงเก่ง หรือเขามีโชค แต่แท้ที่จริงแล้ว หลายคนเพียงแค่อยู่รอดได้ต่อเนื่อง ไม่ล้มระหว่างทาง และไม่รีบออกจากเกม ตัวอย่างที่เปลี่ยนมุมมองของโลก มอร์แกนยกตัวอย่างที่โด่งดังที่สุดของหนังสือเล่มนี้ นั่นคือ วอร์เรน บัฟเฟตต์ มหาเศรษฐีอันดับต้นของโลก หลายคนคิดว่าบัฟเฟตต์รวยเพราะเก่งลงทุน แต่นักเขียนชี้ให้เห็นจุดที่น่าทึ่งกว่าเยอะ บัฟเฟตต์เริ่มลงทุนตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ และยังไม่หยุดเลย สิ่งที่ทำให้เขามีทรัพย์สินมหาศาลไม่ใช่เพียงผลตอบแทนที่สูง แต่คือเวลาที่ยาวนานอย่างเหลือเชื่อ ถ้าบัฟเฟตต์หยุดลงทุนตอนอายุ หกสิบ ปี เขาจะมีทรัพย์สินเพียงไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของที่เขามีในวันนี้ ความมหัศจรรย์ของเขาไม่ได้อยู่ที่อัตราผลตอบแทน แต่อยู่ที่ระยะเวลา พลังของการทบต้น เครื่องจักรเงียบที่สร้างปาฏิหาริย์ พลังของการสะสมไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับเงิน แต่มันเกิดกับทุกอย่างในชีวิต ความรู้ที่คุณเรียนรู้ทุกวัน ความสัมพันธ์ที่คุณดูแลเรื่อยๆ สุขภาพที่คุณใส่ใจทุกเช้า แม้แต่ชื่อเสียงและความไว้ใจล้วนเติบโตจากการสม่ำเสมอ ปัญหาคือ มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่เห็นผลของการสะสมในระยะสั้น และเพราะไม่เห็นผลทันที จึงเลิกก่อนที่ปาฏิหาริย์จะเริ่มทำงาน Compounding ต้องการเวลา และเวลาไม่ให้รางวัลกับคนที่ใจร้อน มอร์แกนบอกว่า การสะสมคือกระบวนการที่ดูช้าเกินไปจะน่าตื่นเต้น แต่มันกลับทรงพลังเกินกว่าจะจินตนาการได้ในระยะยาว ทำไมมนุษย์มองข้ามพลังนี้ เพราะสมองของเราถูกออกแบบมาให้เข้าใจความเปลี่ยนแปลงเชิงเส้น เช่น ถ้าทำงานมากขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หวังผลตอบแทนเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ แต่วิธีคิดแบบนี้ใช้ไม่ได้กับสิ่งที่เติบโตแบบทบต้น เช่น ถ้าเงินคุณเติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี ใน สิบ ปีมันจะไม่เพิ่มแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะเพิ่มเป็นมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะผลทบต้นซ้อนทับกัน มนุษย์ประเมินค่าการสะสมในระยะยาวต่ำเกินไป แต่กลับคาดหวังผลระยะสั้นมากเกินไป นักรบทางการเงินต้องเข้าใจความอดทน ในฐานะ BookWarrior คุณต้องมีคุณสมบัติสำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง คือความอดทนที่ยาวกว่าอารมณ์ของตัวเอง มอร์แกนเขียนไว้ว่า ความมั่งคั่งไม่ตอบแทนคนที่ฉลาดที่สุด แต่มอบรางวัลให้คนที่อดทนได้ยาวที่สุด เพราะคนส่วนใหญ่พ่ายแพ้ต่อความเบื่อ และความกลัว ก่อนที่พลังของการสะสมจะเริ่มแสดงผล เขาขายหุ้นตอนที่ตลาดตก เลิกลงทุนตอนมันไม่ขยับ หรือเปลี่ยนวิธีทุกครั้งที่เห็นคนอื่นสำเร็จกว่า แต่ผู้ที่เข้าใจพลังของเวลาจะไม่หวั่นไหว เขารู้ว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมของความเร็ว แต่คือเกมของการอยู่ให้นานที่สุด Compounding ในชีวิตจริง ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน มอร์แกนชี้ว่าหลักการนี้ใช้ได้กับทุกสิ่งในชีวิต เช่น ความรู้ อ่านวันละ สิบ หน้า เท่ากับ สามพันหกร้อยห้าสิบ หน้าต่อปี เท่ากับหนังสือกว่า สิบสอง เล่ม ภายใน ห้า ปี คุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญโดยไม่รู้ตัว ความสัมพันธ์ การทักใครด้วยความจริงใจวันละหนึ่งคน อาจเป็นเครือข่ายที่เปลี่ยนอนาคตของคุณอีก สิบ ปีข้างหน้า สุขภาพ เดินวันละ ยี่สิบ นาทีดูเหมือนเล็กน้อย แต่ใน สาม ปี มันคือหัวใจที่แข็งแรงขึ้น ระบบภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้น และอายุที่ยืนยาวขึ้น ทุกอย่างคือการสะสม และทุกอย่างต้องใช้เวลา บทเรียนจากตอนนี้ สิ่งที่มอร์แกนอยากสื่อที่สุดคือ ความลับของความมั่งคั่ง ไม่ได้อยู่ที่ความเร็ว แต่อยู่ที่การไม่หยุด เพราะโลกนี้ไม่ได้ขาดคนเก่ง แต่มันขาดคนที่อยู่ในเกมได้จนพลังของการสะสมเริ่มทำงานจริงๆ ถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะไม่ถามว่าเมื่อไหร่จะสำเร็จ แต่จะเริ่มถามว่า จะทำยังไงให้ฉันอยู่ได้นานพอ จนสำเร็จแน่ๆ
ตอนที่ ห้า การรวยนั้นยาก แต่การรักษาความรวยให้อยู่กับเรานานที่สุด ยากกว่านั้นมาก การรวยกับการรักษาความรวยไม่ใช่สิ่งเดียวกัน MorganHousel บอกไว้ชัดเจนว่า ทักษะที่ทำให้คุณรวยกับทักษะที่ทำให้คุณรักษาความรวยไว้นั้น คนละอย่างกันโดยสิ้นเชิง หลายคนรวยขึ้นจากการเสี่ยง แต่กลับสูญเสียทุกอย่าง เพราะไม่รู้จักระวัง การได้มาต้องการความกล้า แต่การรักษาไว้ต้องการความถ่อมตัว โลกเต็มไปด้วยคนที่เคยรวย มอร์แกนยกตัวอย่างนักธุรกิจ นักลงทุน และเศรษฐีมากมายที่เคยขึ้นถึงจุดสูงสุด แต่ไม่กี่ปีต่อมากลับหมดตัว เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าควรหยุดเมื่อไหร่ เขาเล่าว่า ความมั่งคั่งไม่ใช่การชนะครั้งใหญ่ครั้งเดียว แต่คือการอยู่รอดและรักษาความมั่นคงไปตลอดทาง คุณไม่จำเป็นต้องรวยกว่าใคร แค่ไม่จนลงอย่างรุนแรงก็เพียงพอแล้ว หลักจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง คนที่รวยได้มักมีคุณสมบัติอย่างหนึ่ง คือความกล้าเสี่ยง แต่คนที่รวยยั่งยืนมักมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่ง คือความกลัวที่มีเหตุผล มอร์แกนอธิบายว่า การอยู่รอดในโลกการเงินไม่ใช่เรื่องของผลตอบแทนสูงสุด แต่มันคือเรื่องของการหลีกเลี่ยงความล้มเหลว ที่ทำให้คุณออกจากเกม เขาเปรียบเทียบว่าเกมของความมั่งคั่งไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่วิ่งเร็วที่สุด แต่มอบชัยชนะให้คนที่ไม่พลาดจนต้องออกจากสนาม ความเสี่ยงและโชค เหรียญสองด้านเดียวกัน หนึ่งในแนวคิดที่ลึกซึ้งที่สุดของมอร์แกนคือ โชค luck และความเสี่ยง risk คือฝาแฝดที่มักจะมาพร้อมกัน เมื่อคุณทำสิ่งที่เสี่ยงแล้วประสบความสำเร็จ คุณจะบอกว่ามันคือฝีมือ แต่ถ้าคุณทำสิ่งเดียวกันแล้วล้มเหลว คุณจะโทษว่า โชคร้าย ทั้งสองสิ่งนี้คือด้านกลับของเหรียญสองด้าน ไม่มีใครควบคุมได้ทั้งหมด มอร์แกนยกตัวอย่างบิลเกตส์ที่ได้เรียนในโรงเรียนมัธยมซึ่งมีคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สิ่งที่แทบไม่มีใครในโลกได้สัมผัสตอนนั้น เขาใช้โอกาสนั้นอย่างเต็มที่ จนกลายเป็นผู้ก่อตั้ง Microsoft แต่เพื่อนคนหนึ่งของเขา เคน อีแวนส์ ฉลาดเท่ากัน มีความฝันเหมือนกัน กลับเสียชีวิตจากอุบัติเหตุก่อนจะได้เริ่มต้น โชคทำให้คุณเกิดในจังหวะที่เหมาะสม ความเสี่ยงสามารถพรากทุกอย่างไปได้ในเสี้ยววินาที การเข้าใจโชคและความเสี่ยง คือรากฐานของความถ่อมตัว คนที่อยู่รอดในเกมนี้ได้ คือคนที่เข้าใจว่า ฉันไม่ได้ควบคุมทุกอย่าง พวกเขาไม่อวดดีในวันที่โชคดี และไม่สิ้นหวังในวันที่โชคร้าย มอร์แกนเขียนว่า อย่าประเมินความสำเร็จของใครเพียงจากผลลัพธ์ เพราะคุณไม่รู้ว่ามันมาจากโชคมากแค่ไหน และอย่าตัดสินความล้มเหลวของตัวเอง เพราะบางครั้งมันก็เป็นเพียงจังหวะที่พลาดไปเท่านั้น หลักการ สาม ข้อของการอยู่รอดในระยะยาว อย่าเสี่ยงจนตัวเองออกจากเกม ถ้าคุณลงทุนจนหมดตัว คุณจะไม่มีโอกาสให้การสะสมทำงานอีกเลย จงยอมรับผลตอบแทนที่ เพียงพอ แทนที่จะไล่ล่าผลตอบแทนที่ สุดโต่ง ให้ความสำคัญกับการป้องกัน มากกว่าการชนะ คนที่อยู่ในสนามได้ยาว มักคิดถึงการป้องกันการล้มมากกว่าวิธีชนะเร็ว เพราะการชนะหนึ่งครั้ง อาจสร้างความรวย แต่การพลาดหนึ่งครั้ง อาจพังหมด อย่าประมาทในวันที่โชคเข้าข้าง ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ทำให้คนหยิ่ง แต่มันทำให้คนถ่อมตัวและระมัดระวังมากขึ้น บทเรียนจากตอนนี้ การรวยคือเรื่องของความกล้า แต่การรักษาความรวยคือเรื่องของวินัย มอร์แกนอยากให้ผู้อ่านเข้าใจว่า ความสำเร็จในระยะยาวไม่ได้วัดจากการขึ้นสูงแค่ไหน แต่วัดจากคุณอยู่ได้นานแค่ไหนโดยไม่หลุดออกจากเส้นทาง นักรบที่ฉลาด ไม่ได้ชนะเพราะดาบคมที่สุด แต่เพราะเขา
รู้ว่าควรถอยเมื่อใด เพื่อรบได้อีกวันหนึ่ง
เมื่อเข้าใจเรื่องจิตวิทยาแห่งเงิน เราจะรู้ว่า ความมั่งคั่งไม่ใช่เรื่องของจำนวนตัวเลขในบัญชี แต่มันคือความสงบในใจที่เราเลือกได้ด้วยความเข้าใจ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณมองโลกของเงิน และโลกภายในตัวเองต่างออกไป อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นพลังใจให้เรา และกด subscribe ช่อง Book Warrior ใช้ความรู้เป็นอาวุธชีวิต พร้อมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกบทเรียนแห่งปัญญา แล้วคุณล่ะ คิดว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงสำหรับคุณคืออะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ผมอยากอ่านความคิดของคุณ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับอีกหนึ่งหนังสือที่จะขัดเกลาความคิดและขยายพลังในตัวคุณ นี่คือ Book Warrior ใช้ความรู้เป็นอาวุธชีวิต แล้วพบกันในสนามรบแห่งปัญญา คลิปหน้าสู้ไปด้วยกันครับ